สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้จะมาพาอ่านหนังสือภาษาพาทีในบทที่ 7 เพื่อนรักเพื่อนเล่น พร้อมหรือยังคะเด็กๆ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปอ่านกันเลยนะคะ เริ่มจากรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ถู ถออูถู วิ่ง วออีงอวิ่งไม่เอกวิ่ง พ่น พอโอนอพนไม่เอกพ่น หัวเราะ หออัวหัวรออเราะ หัวเราะ คูเข่า คออูคูไม่โทคู ขอเอาเขาไม่เอกเข่า คูเข่า อาบน้ำ ออาบออาบ นออำนำไม่โทน้ำ อาบน้ำ สับปะรด สออะบอสับ ปออะปะ รอโอดอรด สับปะรด ที่เหลืออ่านเป็นคำนะคะ ตามคุณครูนะคะลูก ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม แข่ง แล้ว กอง ออก ทั้ง ลั่น ลง ต้น หลัง ฮ่าฮ่า ชะโงก ความสุข ความสะอาด เมื่อเรานะคะอ่านรู้จักคำนำเรื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียงโป๊กเป๊ก กุ๋งกิ่ง ดังที่หลังบ้าน ภูผา ชะโงก ดูที่หน้าต่าง ใบโบกใบบัว กำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบกใบบัว กำลังกินสับปะรดกองโต ช้างน้อยอิ่มแล้ว ภูผาพาเพื่อนช้าง ไปอาบน้ำ ทั้งเด็ก ทั้งช้าง วิ่งแข่งกัน ไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัว คูเข่า ลงแช่ตัว ในลำธาร ใบโบกใบบัว ใช้งวงพ่นน้ำ ใส่ตัว หน้าต่อไปนะคะเด็กๆ อ่านตามคุณครูนะคะ ภูผาใช้ผ้าถูหลัง ถูขาถูหู ทำความสะอาด ให้ใบโบกใบบัว ภูผาอาบน้ำ ให้เพื่อนช้าง ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบกใบบัว อาบน้ำ ให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็กหัวเราะฮ่าฮ่า เสียงช้างร้องเอิ๊กเอิ๊ก แอ๊กแอ๊ก ดังลั่นลำธาร ทั้งเด็กทั้งช้าง เพื่อนรักเพื่อนเล่น ต่างมีความสุข เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทั้งช้างทั้งภูผาเป็นยังไงคะเล่นน้ำกันสนุกไหมคะ น่าจะสนุกนะคะ เมื่อเราอ่านเนื้อเรื่องจบแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะพาไปทำแบบฝึกหัดในบทที่ 7 นะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอจบคลิปแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ